สวัสดีค่ะไม่สูงค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องน้องบัวหองเชียงตุงอีกแล้วนะคะ ก็วันนี้น้องบัวหองพาพี่ๆทุกท่านมานาอีกแล้วนะคะ ก็ช่วงนี้นะคะก็เป็นช่วงที่เขาปลูกข้าวนะคะ ปลูกข้าว นาปังนะคะ นาปังตอนนี้ก็เริ่มปลูกเกือบเสร็จหมดแล้วนะคะ ก็มีแบบไม่กี่คนนะคะ ไม่กี่ไร่นะคะ ที่แบบยังไม่เสร็จอะไรแบบนี้นะคะ น้องเขาก็ช้าสุดนะคะ คนอื่นเขาก็แบบปลูกหมดแล้วนะคะ แต่แถวๆนี้เขาไม่ปลูกกันนะคะ ก็ มันแบบน้ำมันไม่ค่อยมีเนาะเพราะว่าพื้นที่มันสูงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยแบบ เขาแบบแถวๆนี้นะคะเขาก็ไม่ปลูกข้าวนะคะ
ขี้เกียจดูแล
ไม่ทำนาปังอะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าพื้นที่มันสูง มันจะดูแลยากเนาะนาแบบนี้ถ้าแบบมันไม่มีน้ำมันไม่เหมือนช่วงนาหลวงอะไรแบบนี้นะคะ ก็เลยบางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำนะคะ ตรงนี้ก็คือแบบมีปลูกบ้างเนาะเขียวๆแต่แถวๆข้างหน้านี้ไม่ปลูกเลยนะคะ เขาไม่ทำแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปที่นาเรานะคะ ตอนนี้ก็ มาถึงแล้วนะคะ นี่พ่อเอาวัวมาเลี้ยงที่นี่นะคะวัวที่ เราซื้อวันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆตรงนั้นเลยนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ อันนี้ก็ปลูกไป น่าจะครึ่งแปลงแล้วนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้ว อีกนิดเดียวนะคะ ตอนนี้พ่อก็ นั่งเฝ้าอยู่ เวลาแบบกล้าไม่มีเนาะจะได้โยนให้อะไรประมาณนี้นะคะ ก็คือต้นกล้านะคะ เดี๋ยวเรานับดูก่อนนะคะ ว่ามีกี่คน กี่คน มันแบบบังกันหมดนะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11ก็12 13 14คนนะคะ มา14คนป้อมใจตังซาวฮอกโกนะ
เข้ามากันนี่ก็แล้ว
อ๋อ มันพูกค่อยมาซ้อมทางกะ
ผมเข้ามาขอซ้อม
อ๋อ พรุ่งนี้มาปลูกอีกนะคะ วันนี้ก็มาแบบไม่ครบเนาะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆ นี่ต้นกล้า ดีซ้อมอยู่ก็แล้วนี่กล้าหน่อยกันว่า
อืม
เพเออเนาะ
ซ้อมเพล
ไหนเล่นเนี่ยพ่อการเนี่ย
45 วัน
อ๋อ45 วันนะคะ ก็ถอนเลยนะคะก็45 วันก็เลินกว่าเลินครึ่งนะ เดี๋ยวเราดู ที่พี่เขาปลูกกันนะคะ ปลูกข้าว คือวันนี้น้องไม่ได้มาปลูกนะคะ เพราะว่า มีงานอะไรหลายๆอย่างด้วยนะคะ อีกอย่างหนึ่งพี่เขาก็แบบเหมาเอาอะไรประมาณนี้เนาะ ก็เลยแบบไม่ นั่นเอากับข้าวมาส่งแล้วก็จะกลับไปทำธุระต่อนะคะ แม่ให้เอากับข้าวมาส่งนะคะ ตอนนี้ ก็เลยมาถ่ายคลิปนิดนึงนะคะ ปีนี้นี่เป็นนั่นน้ำหนาป่ะเนาะ เป็นแท่หน้ารอน้ำเนาะ เป็นให้สร้างเป็นแท่น้ำเนาะ
ยาเปียง
อ๋อ ปุ๋ยอะไรแบบนี้แพงนะคะ ก็เลยแบบไม่ค่อยมีคนทำ นากันนะคะ ตอนนี้ นี่นะคะ ก็ค้างอีกหนึ่งแปลงนะคะ สองแปลงเนาะ สองแปลง แปลงหนึ่งก็ไม่ใช่น้อยๆนะคะ <laughs> ใหญ่มาก นี่ก็จะไปทางนี้กันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูทางนู้นอีกนิดนึงนะคะ ก้าสวยมากวันก่อนเขาที่เขามาถอนก้านะคะ ก็จะอยู่ตรงที่อะไร ที่ ตรงนี้เองนะคะ ตรงหน้านี้เองนะคะ อะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะอันเนี้ยคือแบบเป็นแดงๆเนี่ย น่าจะเป็นแบบว่า เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆกันนะคะ แบบนี้ น้องก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ เห็นแม่บอกว่าเป็นผอม ต้นผอมอะไรสักอย่าง แต่เขาน่าจะไม่กินกันเนาะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีเยอะมาก ที่ปลูกไปคือแบบแดงๆนี่คือใช่หมดเลยนะคะ นี่นะคะ อันนี้เขาก็จะเรียกว่าก๊วยกะ แต่ว่าภาษาไทยไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะคะ แถวๆนี้ก็คือจะเป็นคลองน้ำหมดเลยนะคะ น้ำก็จะมีแบบใกล้นิดนึงตอนนี้ก็กำลังทานข้าวอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารอเขา พี่ๆเขาทานข้าวเสร็จก่อนนะคะ ก็จะเอา ปิ่นโตหรืออะไรกลับไปนะคะ ตอนนี้ก็พักทานข้าวอยู่นะคะ ยังไม่เสร็จหนึ่งแปลงเลยนะคะ ตอนนี้ ยังค้างอยู่นิดนึงนะคะนี่ ค่ะตอนนี้นะคะระหว่างรอที่พี่ๆเขากำลังทานข้าวอยู่นะคะน้องก็จะพาพี่ๆทุกท่านไปดู พ่อเอาบัวมาล่ามเหรอเขาเรียกว่าไงเนาะ ก็จะตักน้ำตักอะไรมาให้ทานอะไรประมาณนี้นะคะก็เขาเลี้ยงแบบไหนเนาะที่เชียงตุงนี่ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นี่พ่อกำลังไปตักน้ำมาอยู่นะคะตักน้ำก็ไกลอยู่เหมือนกันนะคะตักน้ำมาให้บัวเนาะก็ จะอยู่ฝั่งนี้นู่นนะคะไปตักฝั่งนู้นมาที่เราจอดมอเตอร์ไซค์นู่นนะคะ หิ้วมาให้วัวทานน้ำ ดื่มน้ำอะไรแบบนี้เนาะ ป้าซอบมันหลุดนะ
อืม
อันเจิกหมัดตีซอบมันเนาะ
เขาปล่อยเลย
ไว้ป้าปล่อยนะ
อืม
อ๋อ นี่พ่อกำลังให้น้ำวัวนะคะ เด็กมันนี่กูวันอ่ะเนาะป้าเนาะ
อืม
ปุ้งก็เสียงอ่ะ
มันเชียงมันกินกัน
อ๋อ ขึ้นดอยไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้แถวๆนี้นะคะเขาก็ปลูกกันเสร็จหมดแล้วนะคะทั้งแค่ของ น้องเขานะคะแล้วก็คนอื่นก็ไม่กี่คนนะคะ นี่คือแบบปลูกเสร็จหมดแล้วนะคะแถวๆนี้ก็จะทำเยอะหน่อยนะคะ ก็บางที่ที่ยังไม่ทำก็มีเยอะมากเลยนะคะที่ทำนาปังอะไรแบบนี้เนาะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ถนนใหญ่นะคะ ตรงนี้เขายังไม่ทำเลยนะคะพี่ ก็มีไม่ค่อยเยอะนะคะที่ทำนาปัง ก็คือผักตอกนะคะ
มันก็หาแต่กัน
หวานนี่ก็คือเหรอ
มันสองปากอ่ะ
หวานสองปาก
สามปากอ่ะ
อ๋อสามปาก นี่คือ นี่ข้าวฟืนข้าวแรมฟืน ข้าวแรมฟืนนะคะ
เป็นแม่ค้าค่ะคนละคน
<laughs>
ร้านมันไปแอบให้ ผมไม่ต้องเลย
มีต้องอย่าเต็มถังหอเนาะ
พักสลัดใส่ใส่ ใส่อ่ะ ยัง
มันก็ผักอ่ะ
เอาไว้มาถุง
เออ
ทางหอมใส่ถุงออกเลย พักสลัด
สองห่อค่ะปากอะนั่นจ้ะ
ห่อสามปาก
อ๋อ
แม่ค้าซุ่ม
เดี๋ยวแม่ค้าซุ่ม อันนี้เราแท้ช่องเนี่ยข้าวซอยน้อยอะ
หน่อย
อ๋อข้าวซอยน้อยนะคะขายกว่าวันอยู่วะเนี่ย
ขายตัวไหน
อุ้มไก่มานะส่วนว่าไก่หันน่ะนะเอาไปสองจ้อมวันนะสี่จ้อมวันอะไร
เข้าฝังเอามาสองเท่า
อ๋อ
พี่ต้อม
นี่ก็ เสร็จแล้วนะคะ
อันนี้ไม่ใส่ผักครัวใส่ผักสลัดได้ก้า
ใส่ผักสลัดใส่ถุงแล้วใส่
ช่องหวานเลยนะ
ช่องหวานนะ
พอขายมันเดียวหมอกกี่โมงเนี่ย พอขาย
สามกำมัน
สองสามก็บ่เสียงกันเนาะ พอขายยังหวยเต็มถึงกะยังหวยเดียว
หวยเดียวน้ำตาลกำซิ วันนี้มันจากเอวแล้ว
จะ
รถคงปลาช่อนเนอะ
จะดีสึกเด็ก
ขายอะไร
โอ้เป็ดแดงมีน้ำแก้วเนาะ
มันเกินบท
เป็ดมีเยอะมากนะคะเป็ดแบบนี้
อันนี้ไม่ใช่บอกกันกับว่า นะ
จากกวนกวนนิ่มค่ะนะ
โอ้ได้เอามาไปขึ้นอีก
ไหนแดมอย่างเนี้ย
เอามาทางห้องแรมมาขอเอามา พาก็หยีสื่อห้องแรมมา
อ๋อได้ซื้อกันนะก็มีใหม่กันเนาะ
อัน
แดมนั่นก็คือกัน
ยังไม่หาปากอ่ะ
แดมหาปาก เหมือนนี่พ่อไปซื้อเขาแล้ว
ชอบมันหนาชัว
ซ่อมมันนี่นี่
โอ้
โอ้เมื่อหันนี่ก่อ เมื่อสองเขาซ่อมไม้มานี่นี่
ตั้งที่ไหนชอบ
เป็นอาคารน้องมาจังท่อมเมาลุ่มเมาอีกละ
กัน
ก็ พูดเดี๋ยวก็จำได้
แล้วก็ค่ะเขาว่า
ล็อกกานี่เป็นไพ่ติดได้ว่า
เป็นเขากา
เป็นเข้าจะอดีอะพี่จัน อดีปะ
ลูกกาเป็นเขาความมาเป็นเขาเลย
อ๋อ
มัน ตามมามัดเหมือนน้าร้อยของไอ้กุ้ม
อ๋อ
มือซื้อไหนมือเอวไอ้ภาษีเขาเลย ฉัน เอาโซ่สีเมื่อไหร่อะเอามือเอาตอกเข้าเลย
อ๋อ
มือซื้อไหนมันหมอมาเอาว่าเหมือนเป็นขากนำไหมว่า เป็นปุ๊บเขา พูดต่อเปียดให้อะไรมาเอาโกนั่นนี่ว่าผมพูดนี่
เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปเลย
ถ่ายขึ้นมามากัน
เมื่อคนซ้ำนามาต่อทีนี้ทั้งอินอ่ะ <laughs> รีติว หูนกำพัน มันจากเงียบอ่ะ
ก็แล้วเนี่ย
โอเคนะคะ ตอนนี้ก็ซื้อเสร็จแล้วแล้วก็จะกลับบ้านแล้วนะคะ ไปอ่ะ <laughs> นะคะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย <laughs> ไปแล้วนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะน้องก็มาถึงบ้านแล้วนะคะ ก็จะมีธุระต่ออีกนิดนึงนะคะ ก็จะขอปิดคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกระดิ่งให้น้องบัวหองด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องทำคลิปต่อๆไปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาพี่ๆไปแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ